สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ พาพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นมาตัดหญ้าเนาะหน้าโครงการ วันนี้ก็สิมีทางคนกวาดพร้อมเลยมื้อนี้อากาศดีนะ อากาศดีมื้อนี้ก็ยายก็สิมากวาดช่วยเด้อป้ารองเท้าเราจะเป็นงาม ส่วนฝั่งนี้ก็ตัด เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ส่วนฝั่งนี้ตัดไปแล้ว แล้วก็ยังเหลือทางนี้ทางนี้ก็ตัดแล้วยังเหลือแค่จุดเดียวเนาะ จุดเดียวที่มีต้นไม้สูงๆอ่ะ ยังเหลือ แค่จุดนั้นจุดเดียวแหละ วันนี้ก็จะมีตัดแต่งไปด้วย นี่ส่วนตัดแต่งก็ตัดไปแล้ว ส่วนยายนี่ก็กวาด เลเซอร์ก็กวาด ส่วนทางนี้กวาดแล้วหรอบ่ ส่วนทางนี้ ส่วนทางนี้ยังเนาะยังบ่ทันกวาดทาง ทางนี้ยังบ่ทันกวาด แต่ว่าทางนี้เดี๋ยวรอเฮาตัดแต่งก่อนนะนี่ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะตัดแต่งทางนี้ก่อน ตัดแต่งทางนี้แล้วก็สิให้เขามากวาดทีเดียวเลยมันจะได้จบจบ นี่ นี่ก็ตัดแล้วเรียบร้อยแต่งแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งจุดที่ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าเนาะ จุดที่ยังบ่ทันได้ตัดหญ้านี่จุดที่เฮายังบ่ทันได้ตัดหญ้า อันนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายเพราะพอตอนนี้นี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะก็สิพากันพักผ่อนเพราะว่าเฮาพากันทำงานตั้งแต่แปดโมง ยังบ่ทันได้พักผ่อนเลยเครื่องก็บ่ได้พักก็เลยว่าสิพักผ่อนเครื่อง ส่วนหลายอันนั้นทีมงานข่อย เวลาตัดหญ้าหรือว่าทำงานก็สิทำแบบเต็มที่เลยพักก็คือแบบพักทีเดียวนะ แบบว่าบ่ตัดแล้วก็พักตัดแล้วก็พักบ่บ่ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะ ก็คือแบบว่าตัดไปเลย ตัดไปกะว่าประมาณเท่านั้นแล้วจังพากันพักผ่อนนี่แหละนี่คือกัน เหลือแค่จุดนี้ ก็จะพากันตัดช่วงบ่าย แต่งก็เฮาก็แต่งไปแล้วตัวนี้ทั้งเทิงเนาะทั้งเทิงแต่งไปแล้วยังแต่ทั้งข้าง ทั้งข้างก็รอช่วงบ่ายไปเลยเพราะตอนนี้เฮาก็สิพักเครื่องไปก่อนแบตเตอรี่ก็หมดแหละ เพราะว่าเฮาใช้เครื่องงานแบตเตอรี่ตัด มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อวานเนาะมาเมื่อคืนนี้ก็ลงเม็ดอยู่มามื้อเช้านี่ก็ มืดครึ้มอยู่มาวันนี้ เอาเร็วๆวัยรุ่นเร็วๆงามแต่ทุ่ง อันนั้นเล่าเนาะสีส้ม วันนี้ใส่รองเท้าสีส้มอีกเยือนยาย อ่า สีส้มกับสีแดงใช่ไหม สีส้มต้องตัดกับสีแดงคุณ เข้ากันเลยเนาะ
แต่รองเท้าเอ็ดที่เก็บ
อันนี้แบบ
ก็เลยไม่ได้
แบบยายอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเห็นนะโอ้สีเดียวกันเลยกับสายเอ็น สีเดียวกันเลยกับสายเอ็นยาย เดี๋ยวจะเอาสายเอ็นมาดู สีเดียวกันเลย ว้าเถ่าเกะอันนี้ไปซื้อมาเองเนาะพอดีว่ามันเบิด พอดีว่ามันเบิดอะนะ ถ้ารอเถ่าแก่มันก็ช้าก็เลยว่าไปซื้อมาเองมาเบิ่งเนาะสีสีชายเอ็นกับสีรองเท้ายายว้ายาย ทำไมมันสีเดียวกันเลยยาย ฮะ รถก็หลายหลายรถเนาะ ปกตินี่รถสีบ่หลายประมาณนี้อันนี้หลายเทละว่านี่ รถสีหลายปกติก็ถูกประมาณแปดโมงเช้าหรือว่าห้าโมงแลงแต่แต่นี่นี่หัน หลายทุกมือเลย กวาดอันนี้ก็จะกวาดทางนี้ไป ทางนั้นยัง มันนี่ดีดีดีที่ว่า ย้ายแล้วก็ไว้ใหม่ทางในบ่หลายเนาะย้ายเพิ่นก็เลยต้องมาช่วย วันที่แปดก็จะมีผู้ใหญ่เพิ่นสิเข้ามาตรวจงานนะก็เลยว่ารีบตัดให้มันแล้ว เป็นจะได้ย้าย ย่างย่างย่างกวาดแค่นี้แล้ว กวาดแค่นี้ก็พอแล้ว จบเลยนี่ ลุย ขยันเนี่ยแล้ว เนี่ย เขามาเบิ่งคลิป